ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะคะทุกท่านเลยเดี๋ยวขอเบาเสียงก่อน เดี๋ยวไม่ได้ยินเหมือนตอนนั้นดิโอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกรอบนะคะวันนี้ก็มาอยู่กับเกมไม่รู้แหละเกมไม่รู้แหละ <laughs> เกมไม่รู้แหละไม่รู้หรอก็วันนี้มีข่าวดีนะวันนี้สามารถถ่ายคลิปเกิน15นาทีได้แล้วฮูเร่15นาทีเกินได้แล้วตอนนี้จะมานานๆเลยอันนี้โอเคนี่แล้วก็ไปขโมยเซิร์ฟคนอื่นเล่น <laughs> แล้วก็รอก่อน นี่ DJ เจมส์ เจม เนิร์ด โอ้ ไอ้ไม่ได้จะพูดเอ้ย เราคือเจ้าของเซิร์ฟ นะ อันนี้ skin นี้ซื้อมา5เพชร ตอนนี้เรามีอยู่12เพชร โอ้ยมี3คนแล้วไม่ออก อ๋อ4คนแล้ว เนิร์ดเหรอโอ้ยเด็กเนิร์ดเหรอ เด็กเนิร์ดคนที่ใส่แว่น และบินไปบินมาทุย เด็กใส่แว่นนั่นแหละแล้วก็ชอบเรียนหนังสืออุ้ยสือ ไอ้ทุย ถ้าเกิดมี Slender Man ก็ดี Slender Man นะ เพราะว่าเราติด Slender Man ด้วย คือเกม แต่เพราะว่าอุ้ย เนิร์ดเหรอ เพราะว่ารูปอย่างนี้เสร็จแล้วก็ไปเล่นเกมอื่น ไม่รู้ว่ากี่นาทีถึงจะไปเล่นเกมอื่น ทำไมถามว่าทำไม ไม่ใช้สี่เหลี่ยมไปเลยเพราะว่า เวลา ลากแล้วมันเอ็นอุ้ย นั่นแหละ ว่าแล้วมันไม่สวย ถือว่าเราขี้โกงแต่บางครั้งก็จะนะ เหมือนตอนนี้หัวร้อนนะเนี่ย หัวร้อนไวเหลือเกิน อันนี้เราใช้วงกลมดีกว่า ไม่เอาอะ เราจะว่าเป็นเด็กหัวล้าน หัวเบี้ยวเลย เด็กตาขี ปากเบี้ยว จะเด็กเป็นถือหนังสือ นี่เราจะไม่ทำเงา เพราะว่าขี้เกียจ จริงๆก็ทำได้แหละ นี่แล้วทำทีไรนี่ชนะนะ แต่บางทีก็ไม่แหละ เด็กหัวล้านได้มาเผชิญหน้าแล้ว เงา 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 เสื้อสี ม่วง ทำเงาก็แล้ว อึบแกวะ ได้แค่เนี้ย เราจะไม่ให้ใครจนกว่าจะมีคนให้เรา ออกละ ไปเกมอื่นดีกว่า โอเคถ้าเกิดไปถึงเกมอื่นแล้วแล้วก็ ไปเจอกันเลยโอเคแล้วก็เข้าเกม อะไรวะ HIO ทุย HIO HIO H I เดี๋ยวนี้ก็เป็นว่า เปลี่ยนชื่อ เอาเหอะ โอ้ย เหลือ15 บาท เอ้ย อ้าว อุ้ยอุ้ยอุ้ย เหลือสี่ เล็กจุง หวังว่าเราจะได้เป็นคนซ่อนนะ เพราะว่าอันเนี้ยถ้าเกิดเป็นคนหานี่คือหัวร้อนเลยอะ โอ้โห อ่างอาบน้ำอ่างอาบน้ำออกไปดิ ออกไป อีที่นอนนี่ ออกไป อยู่นี่แหละ <laughs> อ้าว What the เราจะใช้โหมดลับ ผมไม่เล็กนะ วันนี้จะมาให้นานเลยเพราะว่า เลยนั่นได้แล้ว เดี๋ยวดูโฆษณาก่อน พอโฆษณาเสร็จแล้วก็มาเจอกัน โอเค เหรียญลอยได้ เฮ้ย เฮ้ย พิสดารมาก พิสดาร เหรียญลอยได้ วันนี้เรามาประกาศข่าว มีเหรียญไม่มีแรงโน้มถ่วง ไม่มีแรงโน้มถ่วง เหรียญลอยได้ ทำไมไม่ลอยไปขึ้นขอบฟ้าเลยเรา เปิดเสียงหน่อย โอเค เหลืออีเนี่ย ไม่ ตีมั่วเลยตีมั่วตีมั่ว อ้าวแล้วอ๋อ อืม อือหือ ปราสาท เอ้ย เดี๋ยวก่อน โอ้โห อะไรเนี่ย รับยากัน
แฟนกูไปกินนี่โค้กกูเปิด
เอือเอือ โอ๊ย ถามว่ากินอะไร <laughs> กินฝรั่ง โหโคตรไวอ่ะ เหลือ5แล้วอ่ะ สี่ หาง ไหนวะ ไหนวะ สอง มันเก่ง ก็ไม่ได้ค่อยสังเกตไอ้นี่หรอก เจ้า หอมอ โทอ อ้าวไม่ใช่หมอ อุ้ย ตันเจียน มีกล่อง3กล่อง นี่ มีเก้าอี้ล้มหรือไม่ก็อะไรนั่นแหละ นี่ มีหัวกะโหลกอยู่1อัน2กล่อง1นี่1นี่ โอ้ยนี่4มีผ้าม่าน1ตรงนี้มีอันนึงบลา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  มี2อัน โอเค เข้าไปอยู่ในนั้นได้ไง ได้ไง ไม่กล้าตีเลย น่า ไม่กล้าตี อ้าว ตายเฉย เฮ้ย เริ่มดูหัวใจกัน เดี๋ยวดูโฆษณาแล้ว ได้ไหม
มึงนี่
โอเค
นะ นะ บ้า มึงก็มั่วนิ่มจริง
ยำยำยำ เฮ้ย รับได้อีกเหรอ อันนี้รับไปก่อน400ตรงนี้เหรอ ยำยำ อร่อยอร่อย อะไรในพงหญ้า อยาก เขาซ่อน ของเล็กๆเล็กมาก เล็กมาก ที่เดิม เราอย่างกะเราตากกางเกงใน โอ้โหตำรวจอย่าไม่ ไป มันจะออกไปสำรวจ ทะลุ มีรังเดินถอยหลังและเดินหน้าต่อไป อยากรู้ว่ามีใครซ่อนในบ้านไหม แป๊บนึง เฮ้ยเอาแล้วตัวเองอ๋ออยู่นี่ โอ้ยมัวแต่กินไม่พูด เอาตายเลย เฮ้ย อ้าว กำลังกินอยู่เลย กำลังกินอยู่ แล้วเราตาย แล้วมาเดินหนี ฟักอยู่ สบัญญีอุดแบอยู่แบ ฟักกบ กบ ฟักยูแปลว่า คุณกบ หรือเปล่านะ อือหือ เปลี่ยนดิ อืม อ้าวโดนจับเฉย อุ้ย โดนจับเฉย โอเคเราวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คราวหน้าค่ะ บ๊ายบาย